สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆปลูกเมลอนหลังโรงงานนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูต้นเมลอนนะครับ การเจริญเติบโตของเขาก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ฝนตกนะครับแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ดูแลยาก อันนี้จะเป็นลงที่หลังนะครับ ลงที่หลังแต่อันนี้ลงก่อนนะครับเขาจะเติบโตขึ้นมาเร็วต่อครับ ใบเขียวสมบูรณ์นะครับแต่ช่วงนี้ไม่ได้ให้น้ำนะครับเพราะว่า โดนฝนนะครับแต่ผมให้อาหารทางใบไปแล้วนะครับ ให้อาหารทางใบไปเมื่อกี้นะครับ ตอนเย็นเนี่ยครับ แล้วก็โตสวยนะครับก็มีแมงกินบ้างนะครับ แมงมากินนะครับ ก็ให้เขากินไปครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่ได้ครับใบ แต่ที่โดนกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับ นี้ก็ยังไม่ออกมาเลยครับไม่รู้ว่าจะรอดไหมครับต้นนี้ ก็ลองกินนะครับ ภาพโดยรวมนะครับก็80ต้นนะครับตอนนี้ ภาพโดยรวม80ต้นนะครับ80ต้นก็ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับปลูกเมลอนหลังงาน ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมก็จะมา รีวิวให้ดูอีกทีนะครับว่าแก้ปัญหาอะไรยังไง ตอนนี้ผมกำลังทำเชื้อราในโคนาม่าไว้ใช้เองอยู่นะครับเดี๋ยวรอเป็นก่อนนะครับผมก็จะมาลดเขาครับ เพื่อป้องกันนะครับ เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะเกิดอันตรายกับต้นกล้าเมลอนเรานะครับ ครับ สวัสดีครับ